นโยบายที่สาม เช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี
นโยบายที่สาม ดิฉันหยิบขึ้นมาเนี่ยท่านต้องหัวเราะแล้ว นั่นคือการให้เช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี ลองมองซ้ายขวาสิมองไปที่พม่า ซึ่งประเทศรอบบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองขึ้นทั้งสิ้นถามว่า ประเทศไทยไปเป็นเมืองขึ้นใครตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงต้องให้เช่าที่ดินถึงเก้าสิบเก้าปี ดิฉันเนี่ยใช้ชีวิตเข้าออกในแอฟริกาเนี่ยยี่สิบสี่ปีทั้งทวีปนี่เป็นเมืองขึ้นไม่อังกฤษก็ฝรั่งเศสนะคะ เขายังไม่ได้ให้เช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีเลย โอ้ขายอันเนี้ย ลูกศิษย์ดิฉันถามอะค่ะว่าอาจารย์ครับอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าขายขายชาติได้ไหม ขายบ้านเมืองได้ไหม ถามว่าประเทศไทยเนี่ยไปเป็นเมืองขึ้นใครตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงต้องเอาที่ดินไปเล่ ไปยกให้เขาทั้งเก้าสิบเก้าปี กี่ชั่วโคตรเนี่ยเราตายไปแล้วกลับมาเกิดใหม่ตายอีกทีนึงใช่ไหมคะมันมีความจำเป็นไหมล่ะ ตรงเนี้ยเราถามว่าเราเป็นทาสเป็นเมืองขึ้นใครตั้งแต่เมื่อไหร่หันไปดูทางซ้าย พม่าเนี่ยนะคะดิฉันเองเนี่ยก็เข้าออกในพม่าอยู่บ่อยมากเนี่ยนะคะพม่าเองยังแค่สามสิบปีบวกแล้วเขามาตรวจเขาตรวจทุกสิบปีสมควรให้ต่อไหม นะคะพม่าเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ ลาวเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส กัมพูชาเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส มาเลเซียเป็นเมืองขึ้นอังกฤษเวียดนามเป็นเมืองขึ้น ฝรั่งเศส เขายังไม่มีนโยบายในการให้เช่าที่เก้าสิบเก้าปีเลย หยิบตัวอย่างที่เห็นชัดมาก เกาะฮ่องกงใครเคยไปฮ่องกงบ้างคะ เกาะฮ่องกงเนี่ย เดิมเดิมเนี่ยเป็นของจีนเมื่อ อังกฤษเข้ามารุกรานแล้วแพ้สงคราม อังกฤษก็ยึดครอง ฮ่องกงเก้าสิบเก้าปีแล้ววันนี้ส่งคืนกลับ ให้กับจีนซึ่งเป็นเจ้าของเดิมแล้ว ก็คือนี่คือสภาพของคนเป็นเมืองขึ้นค่ะ จะถามว่าประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ดิฉันถามดังๆ นะฮะเราไม่เคยแล้วด้วยสภาพของประเทศไทยเราไม่มีความจำเป็นต้องเล่ขายที่ดินเพื่อให้คนมาใช้ คนไทยวันนี้เนี่ยที่ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่ทำนาปลูกข้าวปลูกปลาปลูกผักอีกมากมายทำไมไม่ดูแล ตรงนี้แหละ นะคะเป็นคำถามเป็นนโยบายที่สามเรื่องการเช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปี
คนไทยนะครับคงจะคุ้นตากับภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้ ซึ่งเป็นภาพที่เคยสั่นสะเทือนยุโรปมาแล้ว เมื่อคิงจุฬาลงกรณ์แห่งสยาม ประทับเคียงคู่กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย มหาอำนาจชาติหนึ่งของยุโรป ในขณะที่อังกฤษและฝรั่งเศสกำลังล่าอาณานิคมในเอเชียกันอย่างเมามัน และสยามเองนะครับก็ตกเป็นเหยื่อด้วย ซึ่งภาพนี้นะครับก็ถูกแจกไปลงหนังสือพิมพ์ที่ออกในเมืองหลวงของยุโรปทุกประเทศเลย ซึ่งเบื้องหลังของภาพนี้นะครับก็คือความสัมพันธ์ของราชวงศ์จักรีกับราชวงศ์โรมานอฟ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเป็นยุคที่ราชอาณาจักรสยามต้องเผชิญวิกฤตการณ์หนักจากการล่าอาณานิคมของชาติมหาอำนาจจากยุโรปจนยึดประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบของเราได้นะครับอังกฤษนะครับก็ยึดพม่าได้ ฝรั่งเศสนะครับก็ยึดดินแดนทางขวาของประเทศไทยได้ แล้วต่างนะครับก็มีเป้าหมายที่จะยึดครองไทย ถึงขนาดที่จะใช้แม่น้ำเจ้าพระยาแบ่งเขตกันเลย อังกฤษนะครับก็มุ่งไปที่แหล่งอุดมด้วยป่าไม้สักในภาคเหนือที่ติดกับพม่า และจุดที่เหมาะแก่การตั้งสถานีการค้าทางทะเลในแหลมมาลายู ส่วนฝรั่งเศสนะครับก็ตั้งพรรคอาณานิคม มีนโยบายสนับสนุนการล่าเมืองขึ้นและจ้องมาที่ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรของลุ่มแม่น้ำทั้งห้าที่มีลักษณะคล้ายฝ่ามือคือแม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสาละวิน แม่น้ำอิราวดี และแม่น้ำแดง ฝรั่งเศสนะครับก็ส่งคนเข้ามาสำรวจและก็แสดงความคิดเห็นว่าดินแดนเหล่านี้นะครับต้องเป็นของฝรั่งเศส ถ้ายึดครองไม่ได้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นความบกพร่องของรัฐบาลฝรั่งเศสในขณะนั้น จากนั้นนะครับก็ใช้เล่ห์กลอุบายและกำลังอาวุธเชือดเฉือนดินแดนของเรานะครับไทยเรานะครับก็ทำได้แค่ต้องยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตไว้ เหตุการณ์ที่สะเทือนพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ไทยในขณะนั้น และก็สร้างความโกรธแค้นให้ประชาชนคนไทยอย่างมากก็คือเหตุการณ์ในรศ.หนึ่งร้อยสิบสอง ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือรศ.หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับฝรั่งเศสเนี่ยส่งเรือรบสองลำฝ่าแนวป้องกันของป้อมพระจุลจอมเกล้าเข้ามาจอดที่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสในกรุงเทพ ซึ่งมีเรือรบฝรั่งเศสจอดอยู่หนึ่งลำอยู่แล้ว และก็ขู่ว่าจะจมเรือพระที่นั่งมหาจักรีที่จอดอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา และจะระดมยิงพระบรมมหาราชวัง หากไทยไม่ยอมจ่ายค่าทำขวัญบุตรภรรยาของทหารเรือฝรั่งเศสที่บาดเจ็บล้มตายจากการปะทะกัน เป็นเงิน สาม ล้านฟรัง หรือไม่ก็ต้องให้ฝรั่งเศสเก็บภาษีเอาเอง ที่เมืองพระตะบองและเสียมราช นอกจากนี้นะครับฝรั่งเศสยังเรียกเรือรบจากไส้ง่อนมาอีก สิบสอง ลำ ก็ปิดอ่าวไทย แล้วก็ส่งทหารยึดเกาะสีชัง แล้วก็ยื่นเงื่อนไขให้ไทยนะครับถอนทหารออกจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงภายในหนึ่งเดือน แม้ไทยนะครับจะยอมรับตามข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสทุกข้อ เพราะไม่มีทางปฏิเสธได้ ฝรั่งเศสนะครับก็ยังขอยึดจันทบุรีไว้เป็นประกัน การกระทำของฝรั่งเศสนะครับทำให้รัชกาลที่ห้าเสียพระราชหฤทัยอย่างมากถึงกับประชวรเลย ความเสียใจที่ต้องเสียแผ่นดินไทยในรัชสมัยของพระองค์ทำให้พระองค์นะครับไม่ยอมเสวยพระโอสถเลย ในที่สุดนะครับพระองค์ก็ทรงตระหนักว่าการยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตไว้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เพราะนักล่าอาณานิคมจะย่ามใจเรียกร้องเอาไม่สิ้นสุด ชาติที่ล่าเมืองขึ้นนั้นจะอ้างว่าเอเชียยังไม่เจริญ ขาดสมรรถภาพที่จะรักษาความสงบสุขของตนได้ ทำให้มีผู้ร้ายชุกชุม เป็นอันตรายต่อสังคมและต่อชาวยุโรปที่เข้ามา อีกทั้งยังไม่มีความชำนาญที่จะนำทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆมาใช้ ตนเป็นชาติที่เจริญกว่าจึงมีเมตตาที่จะมาช่วยพัฒนาให้เจริญเท่าเทียมกัน ไม่เป็นตัวถ่วงความเจริญของยุโรป การจะปกป้องตัวเองจากข้ออ้างจอมปลอมของนักล่าอาณานิคมนี้ได้นะครับ จะต้องพัฒนาตัวเองให้มีความเจริญ เช่นเดียวกับชาติในยุโรป ไม่ต้องให้มีใครมาช่วยพัฒนา ฉะนั้นนะครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีการพัฒนาบ้านเมืองในแนวทางของยุโรปอย่างรวดเร็ว ส่งจ้างฝรั่งเข้ามารับราชการ และส่งคนไทยไปศึกษาในยุโรปเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับ รัชกาลที่ห้ายังเตรียมพระองค์ในการที่จะโชว์ตัวในนานาประเทศที่อ้างตัวว่าเป็นอารยประเทศให้ประจักษ์ว่าสยามไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างที่นักล่าอาณานิคมประโคมข่าว และแล้วในวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ การเสด็จพระราชดำเนินไปยุโรปก็เริ่มขึ้น โดยเรือพระที่นั่งมหาจักรี มีเป้าหมายที่จะเยือน สิบสอง ประเทศในยุโรปก็คือ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย ฮังการี รัสเซีย สวีเดน เดนมาร์ก อังกฤษ เบลเยียม เยอรมัน ฮอลแลนด์ ฝรั่งเศส และสเปน มีกำหนดเวลาประมาณ เก้า เดือน ประเทศที่สมเด็จพระปิยมหาราชทรงมุ่งหวังมากที่สุดก็คือ รัสเซีย ซึ่งพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมกันมาก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์มา สาม ปีแล้ว ก็ต้องย้อนไปนะครับว่าในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับ ในขณะที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง พระองค์ยังดำรงพระยศเป็นมกุฎราชกุมาร ก็ได้เสด็จเยือนบริเวณเอเชีย และก็เสด็จแวะมาสยามด้วย